สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องหาทำไปเรื่อยค่ะ วันนี้จะทำ อ๋อ ไม่ได้ทำดิ พามากินขนม คล้ายๆทองม้วนนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาเรียกขนมอะไร แต่ว่ารสชาติคล้ายๆทองม้วน อันนี้กินไปแล้วล่ะค่ะ เหลือแค่นี้แล้ว เหมือนทองม้วน บางทีก็มีเป็นเหมือนเกล็ดข้าวโพด แล้วก็ทำเป็นรูปแบบนี้ ก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรค่ะ มาชิมกันเลย หอมหวานนะคะ อันนี้เป็นของเพชรบุรีนะคะ เป็นของน้า แต่ถ้าเป็นขนมของเมืองเพชรน่ะ เขาจะใช้น้ำตาลโตนด ซึ่งน้ำตาลโตนดเองเนี่ยจะมีรสชาติเฉพาะตัวก็คือหอมหวานนะคะ กลมกล่อม เหมาะมากเลยนะที่จะทำขนมจริงๆ เรื่องจริง หวานนี่ก็ไม่ถือว่าหวานมากนะ ไม่ได้หวานมาก คือพอดีอะ กรอบจริงนะคะ กระจุยกระจาย ถ้าอยากกินของพวกนี้น่าจะมาที่เพชรบุรีนะคะ ของฝากร้านเพชรบุรีอะไรเงี้ย <laughs> ขอโทษนะคะ คือมันกรอบจริงๆอะนะ <laughs> ค่อยพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ